แล้วเดินแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกันนั้น
네가 하면 세상에 넌 하나뿐인걸. 근데 왜 이래 네 얼굴에 침 뱉니?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN เคมีเคนมีเคจ้าเหมือนเดิมนะจ้า
ทำไมหวาน
อุ้ยหนึ่งในมาแรงด้วยอ่ะ
ว้าว
อุ้ยลืม คลิปลุกคลิปลุกคลิปลุกหนึ่งในมาแรงด้วยอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
แฟนหนูชอบคนเรียบร้อยไงวันนี้หนูมา react แฟนหนูไง
บอกว่าเป็นเพื่อน
เขาว่าเพื่อนพูดออกมาก็เจ็บ
อ่ะก็ก่อนที่จะเริ่ม react นะคะ เรามาสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ เพราะเป็นคลิปแรกหลังจากที่เรา react เลยนะคะ ก็ปล่อยทีเดียวสามคลิปแหละเนาะ เออเนาะ
เซตแรก
เออเซตแรกหลังจากที่แบบเลยปีใหม่มาปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะทุกคนปรบมือก่อนเลย
อยู่กับช่อง MY K ME KEN มากี่ปีแล้วคะ
ใช่สองปีแล้วค่ะสองปีแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ เราไม่ซึ้งก่อนเนาะเรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนแบตจะหมดแล้วนะคะ ก็คือว่า เออเป็นวงที่ต้องบอกเลยว่า แฟนหนูอยู่ในวงนี้ แล้วก็หวังว่าแฟนของพวกเราก็อยู่ในวงนี้เหมือนกัน ใช่ไหมคะ
ลูกมีแต่ลูกทั้งนั้นเลย
ขอให้มองว่าเป็นลูกจริงๆเหอะนะพวกเธออะ พวกเธอแม่ปลอมพวกเธอมันคือแม่ปลอม
เป็นมัมหมี
น่ากลัวจัง นั่นคือวง Treasure ค่ะ ซึ่งก็ฉันต้องบอกเลยว่าเป็นวงผู้ชายหนึ่งวงที่ฉันให้มอบความรักให้เพราะว่าไม่ค่อยแบบติ่งวงผู้ชายเท่าไหร่แต่วงนี้ก็คือมีแฟนอยู่ข้างในก็ต้องแบบเอาหัวใจไปให้หน่อยแหละเนาะนั่นก็คือวง Treasure ค่ะ พูดแล้ววันครั้งนี้ Treasure มาเป็นอัลบั้มเต็มบั้มแรกเธอหลังจากที่เดบิวต์มาแบบตั้งแต่เดบิวต์ถึงตอนนี้คือยังไม่ถึงปีทีนะแต่มีบั้มเต็มแล้วถือปรบมือก่อนเลย
จริงนนเก่งอ่ะ ภูมิใจเจ็บท้องคลอด
คลอดแล้วนี่ไง
เจ็บท้องคลอด
คลอดแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเจ็บแผลผ่าคลอด
อ๋อภูมิใจภูมิใจ
คือ The First Step Treasure Effect
อ่า อ่าโอ้ย Treasure Effect ด้วย
Treasure Effect
ว้าว
ซึ่งมากับเพลง title ที่มีชื่อเพลงว่า My Treasure นะคะทุกคนชื่อเพลงน่าจะแบบว่าเป็น feel แบบฮิลอยู่ฮิลแฟนคลับหรือว่าหมายถึงแบบสื่อถึงแฟนคลับเลยฉันว่านะ
ความ
ความหมายเพลงน่าจะสื่อถึงแฟนคลับเลยค่ะเดี๋ยวถามก่อนว่า เป็นเมนใครกันบ้าง เธอเอาเธอก่อน
น้องจีฮุน
เพิ่งเลือกได้ใช่ไหมเพิ่งเลือกได้ใช่ไหม เจ็บต้องคลอดแล้ว ไม่ไหวเธอเป็นใคร
จีฮุนกับจองวาน
อ่าเธอ
ฮารุโตะกับเอ่อน้องโคนาน้องญี่ปุ่น น้องมาชิโฮะค่ะ
เธอ
กับแยมกับอ่าฮารุโตะ
อ่า แอบนี่ อาซาฮิฉันว่าเธอคนสุดท้ายดีกว่าฉันเมน รักจริงว่างแต่ เพราะฉันเป็นคนเดียวมาตลอดตั้งแต่แรกจนตอนนี้ก็คือฮยอนซอกนั่นเองนะคะ ก็แบบ ไอ้เต้าหัวเขียวไงตั้งแต่แรกไงตั้งแต่แบบเดบิวต์ไงก็จำได้ความรักความรักหัวใจกำเริบ love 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 ดูซิมันกำเริบเอาเธอต่อเป็นใคร
เป็นนางเย
อ่ายายดำนะคะวันนี้เป็นทึเมนะคะทึเมนะคะ อ่าซึ่งก็คาดหวังว่าครั้งนี้ชื่อฉันนั้นโหยหาเพลงแนว Going Crazy มากจริงๆนะคะ ก็โหยหามาตั้งแต่
มีได้บ้างนะซื้อเลย
เดี๋ยว รอ รอกยศเข้าก่อนเดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวรอกยศเข้าก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ อ่ะก็หวังว่าจะมีแบบเป็นเพลงแบบแนวนี้ออกมาบ้างนะแต่ฉันก็ได้เพลงแนวบอยมาแนวซารังเฮมาแล้วก็แนวอึงมา ก็คือเหมือนน่าในรายการคือน่ารักมากอยู่ดีก็มาเป็นผัวเลยอะไรแบบนี้แบบมาแนวดนตรีหนักมากจริงๆก็หวังว่าเรามาลุ้นเพลงนี้ดีกว่าว่าจะเป็นแนวนั้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าคาดหวัง เอ็ม วี ได้ฉันว่า
ใช่เหมือนกัน
ว่าจะออกมาดี
โอ้ยฉันต้องแบบยิ้มแบบยิ้มแก้มเขียวแน่ๆเลย
เออฉันต้องยิ้มแน่เลยอะ
ฉันแบบโอ้ยตายแล้วเข็ดเมื่อย
ปวดท้องโคตรเหรอ
ยังไม่ถึงยังไม่เปิดนี่ฉันยิ้มแล้วนี่ หยุดยิ้มไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพลงนี้ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะทุกคนเดี๋ยวไปดูแฟนของเราดีกว่านะครับไปเลยค่ะ let's go
ลูกเบา
อ่า
เยี่ยมไหม
ถูกเพลงไหมนี่อ๋อถูก
พูดต้องมีไฟด้วยเหรอ
ครับโอ้
อุ้ยรถ Transformer
น้องแก้มอิ่มจังน้องหวาน เอ๊ะ เอ้ยน่ารักใส่แมสด้วยแบ็คอัพใส่แมสด้วยอ่ะ
โควิดไงตามทัน
โอ้ยน่ารัก
เอ้ยน่ารักนี่ ไอตัวเล็ก ตัวเล็กของแม่ลูก น่ารักจังจับเข้านอน
โอ้โอ้ใจร้อน
เอ็นดู
โอ้แฟนเขานี่แฟนเขา
อืม
สดใส สดใสมาก
ฮุกฮุกฮุก
โอ้ เฮ้ยน่ารักเนาะ
โอ้ย
เอ้ยน่ารัก
เหมือนเจ้าชายเลยอ่ะน้อง
อุ้ยท่านี้ด้วยอุ้ยชุดน่ารักมากเลยอ่ะ คนนี้น่ารัก
เหมือนเหมือนโลก
โอ้ โอ้ยน้องจูน่ารักมาก
เหมือนอัสตาดิสคนก่อนที่บอกอ่ะ
น่ารัก
แล้วเดินแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกันนั้น
เออ
กดชวนเอาวัน ให้มาชนแล้ว สีนี่มองว่ามันน่ารักจัง
ลูกไม่จริงอ่ะลูกไม่จริง
กระจกกระจกยังรับความหล่อของน้องไม่ได้เลยกระจกแตก
โอ้
นี่ก็น่ารัก
ไม่เป็นรูปหัวใจอ่ะ
อุ้ยวีดีมากอ่ะ
น่ารักจัง
เป็นเค้กปะ
อะไรจัง
เหมือนเราเอ็นดูลูกกันอยู่ตอนเนี้ย
ตายแล้ว แต่เล่
ยิ้มน่ารักจัง โอ้
โอ้ยเขาไหวความนะ
ลูกแม่ก็เดินด้วยกันค่ะแฟน ลูกแม่ โอ้
โอ้ อย่าเสียงดังครับผมไม่ชอบครับ
หล่อจัง
โอ้
โอ้ย
โอ้ยน้อง
เป็นปมหมอ อืม อุ้ย
อ่าเหมือนให้กำลังใจ
เหมือนเล่าเลย
ใช่ใช่เหมือนให้กำลังใจแบบทุกคนนั้น
อ่ะ
อุ้ยน้ำตาซึม โอ้ตายแล้ว
ถ้าใส่แมสด้วยนะหมายแบบทันทันกระแสช่วงนี้มาก
อ้าวตายแล้วตายแล้ว ลูก
โอ้ คนลุกคนลุกคนลุกค่ะ
อุ้ยตายแล้วคือปีกษัตริย์ไหม
อุ้ย high note ด้วยเธอ high note ยาวด้วยนะ
อุ้ยตายแล้ว
ก็น่ารักเอ้ยตัวเล็ก
น่ารักจัง
ตัวเล็กของแม่
อุ้ยยิ้มหล่อมากยิ้มเซ็ตผมหล่อมากลูก น่ารักเนาะ โยมาเช
อามีท่อนแบบนี้ได้ไหม แต่น่ารักเดินแบบซนกันมากเลยอ่ะ มันพาลูกมาสวนสนุก
น่ารักแบบนี้ อ่า
ไอ้เหี้ยน่ารักมากแก้มเหี่ยวหมดแล้ว
เอ็ม วี ดีมาก
ยิ้มจนแก้มเหี่ยวหมดแล้วอ่ะแก
เอ็ม วี ดีมาก
เหมือนเป็นของขวัญเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ฉันว่าถ้าเพลงนี้แบบไปอยู่มันมันก็ดีทั้งสองช่วงเวลานะแต่ถ้าเพลงนี้ไปอยู่แบบช่วงปลายปีน่าจะแบบ
ใช่ไหม
อิ่มเอม ใจมากกันแบบแบบ
feel feel เดียวกัน
feel แบบว่าแบบ
มันดูแบบเหมาะกับ winter winter เนาะฤดูหนาวอะไรเงี้ย
เออเออ ยิ่งดูเป็น feel แบบให้ของขวัญอะไรแบบนี้เธอนึกออกไหมแต่ต้นปีก็ดีถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยเธอนึกออกไหม
เฮ้ยอบอุ่นมากอะ
ฟังแล้วรู้สึกดีอ่ะ
จริง
ก็ you're the only one treasure
น้ำตาซึมอ่ะทำไมน้องเป็นคนน่ารักขนาดนี้
พูด
แต่แบบน่ารักมากๆสดใสแก้มเหี่ยวหมดเลยนี่
หนูเชื่อ
แต่เจ็บร้องแล้วไม่
เออ
ฉันรู้สึกว่า airtime เหมือนเหมือนดีขึ้นนะแต่ว่าเหมือนเรื่องท่อนร้องก็ต้องไปฟังอีกทีอะ
อืม
อ่า
เหมือนจองอูจะหายไป
อ่าอ่าใช่จมูกหาย
แล้วชอบตรงที่แบบว่าเซตตึกของไฮนันซอกแบบ
เออน่ารัก
เข้ากับตัว <laughs> แล้วมันดูน่ารักกันเธอเข้าใจไหมแบบเซตตึกขึ้นมาอะไรแบบนี้เออใช่
แล้วรถชนอยู่ข้างๆแล้วน้องก็นอน
แต่ช่วงนั้นคือมันมันมันฮิวมากจริงมันรู้สึกแบบได้รับพลังนั้นช่วงที่แบบแบบ
ฝรั่งไหม
part ที่แบบว่า สื่อถึงแบบเด็กทุกคนนั้น feel เด็ก feel วัยรุ่น feel ทุกคนที่เจอกันอยู่โควิดอ่ะ
เด็กกำลังสอบเหรอเด็กเกาหลีกำลังสอบ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ให้กำลังใจอ่ะเพลงให้กำลังให้กำลังใจ
ช่วงใช่ผ่านไปแล้วสอบเข้า
อ่า
แล้วมีซีนหนึ่งที่ฉันจำได้คือเป็นซีนกระจกแล้วก็แบบมันกระจกแตกกัน
อ๋อ
แล้วหันกลับมาเป็นติดสติกเกอร์ที่กระจกแล้วเป็นรูปยิ้มมันเธอ
โอ้น่ารักเนาะ
น่ารักซีนมาแบบ feel แบบเออไม่เป็นไรนะแบบอย่างนั้นก็ต้องยิ้มยิ้มยิ้มได้ต่อไปแบบนี้เธอ
ซึมอ่ะทำไมน้องน่ารักขนาดนี้วะ
หนูว่าลุโตะเบาความเป็นผัวลงชอบอยากได้ลุคใสๆของน้องจริง
นี่เบาแล้วเหรอ
แต่ก็ยังผัวอยู่นี่เบาแล้ว
เบาแล้วเหรอ
เบาลงนิดนึง
โอ้โหแบบผัวไม่ไหวแล้วลูกไม่จริงอ่ะไม่จริง
มึงไม่จริงฉันบอกเลยว่าเธอแม่ปลอมไง
เฮ้ย
ฉันนี่มัมมี่มัมมี่จีฮุนเอ้ย เวลาน้องยิ้มมันเป็นอะไรเล่า
เธอเป็นอะไร แต่ Costume เลือกเออเพลงนี้ดี ดีกว่าอืมมาก
มีท่านี้ด้วยท่านี้ด้วยอ่ะแล้วก็ชอบไอ้ตรงที่เป็นเสื้อแล้วก็มีไอ้นั้นเป็นไอ้เนี้ย
ฟูฟูอะน้องเหมือนเจ้าชายเหมือนเจ้า
เออใช่ใช่ใช่
ชอบแบบ
ชาย
ชุดชุดสุดท้ายอะที่เป็นสีม่วงอะ
เออเซตนั้นเห็นไหมนี่ค่ายที่เขาเก่งเขาลงทุนอ่ะเขาจะเก็บเซตปังๆไว้สุดท้ายหมดเลยซีนม่วงก็ไม่ใช่เคยใช้ตั้งแต่แรกเขาไม่ใช่ตอนท้ายเห็นไหมล่ะ
เออเซ็ตมันปัง
เออวงค่ายดีๆมันนี้แหละ
แล้วเหมือนทุกคนแบกกลับมาความสดใสอะเนาะเหมือนเยมตอนที่
ใช่
ใช่ใช่
เดินมาแล้วดอกไม้ก็ค่อยๆบาน
ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น่ารักจริง
ใช่ไหมล่ะ
มีแต่ความน่ารักน่ารักน่า
ไม่ไหวแล้ว
จริง
รัก
คือแบบดูก็แบบหยุดยิ้มไม่ได้อะเอาจริงนี่แบบย้อนลองกลับไปดูเลยนะกูหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆอะ
มันจะเป็นเอ็ม
ยิ้มตลอดแล้วแก้มเหี่ยว
ไม่ไม่รู้เธอมีความสุขหรือเธอบ้า
มันจะเป็นเอ็ม
แก้มเหี่ยวหมดแล้ว
วีที่เราดูเราดูแล้วเราไม่เบื่อเนาะ
ใช่ใช่ เอ็ม วี แบบ
นี่ฉันกลับไปดูแล้วนี่ฉันว่าไม่ไหวแล้วน่ารักมาก
ยิ้ม จริงดึงความแบบน่ารักทุกคนออกมาได้ดีมากๆจริงๆนะฮะ
จริง
เดี๋ยวไปดูรอบนึงนะคะไปค่ะเพราะว่าทนความน่ารักไม่ไหวแล้ว
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวดูรอบนะครับไป let's go
เพิ่งสังเกตสติกเกอร์อะ
ใช่สติกเกอร์เป็นรูปนี้
มันมียิ้มแล้วก็อันนั้นด้วยนะอยู่ที่จะมองหรือเปล่าว่าจะมองแบบไหน
ใช่ นี่คือเปิดมาคือเงาเงาก่อน
แก้มน้องอิ่มมากอ่ะ
หมูหวานกินเยอะ
นี่
ทำดีอ่ะ
เด็กกำลังโต
น่ารัก It's alright จะสิก็อยาก
น่ารักจัง
เพลงน่ารักมากอ่ะฉันไปฟังฉันกลับไปฟังแน่ๆอ่ะ
จริง
อ๋อ I wanna go back to the good time เหรอ
น่ารักดีตัวเล็กอ่ะ
เออ
ตัวเล็กของแม่
ดุกดิกนี้
อันนี้ก็หล่อไม่ไหวแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
สู่ความมืดสู่ความสดใสของโลกใบนี้มันออกมาจากหนังสือวะ
โอ้มันเป็นกองหนังสือ
อืม เหมือน feel แบบช่วยฮิวแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องเรียนไม่ต้องเครียดอะไรมากแบบออกมาออกมาเออออกมาออกมาดูโลกแบบอีกแบบหนึ่งบ้าง
ได้พาตัวเองออกมาจากตรงนั้น โอ้ยตายแล้วลูก ลูกแม่
ยิ้มน่ารักมากอ่ะ โอ้เออว่ะที่คุณได้ลองฮุกด้วยอีดอกเพิ่งสังเกต
เห็นไหม
ไม่ไหวแล้ว
น้องโดยองร้องฮุกด้วยหรอหรือว่าน้องจุนคิว
โดยองไหมอ่ะ
อ่ะน่ารัก
ตรงกลาง
น่ารักครับ ใครเขาจับโดยองกับจุนคิวอยู่ด้วยกันวะ
ชอบการเดินรอบแบบเนี้ย
น่ารักกันน่ารักนี่
มันคือกองหนังสือใช่ไหม
ซุปเปอร์น่ารัก
ใช่ใช่เหมือนฮิวพวกไอ้นั้นแหละฮิวแบบเด็กอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยจีฮุนทำ
แล้วเขาผัวอยู่คนผัวอยู่คนเดียวนี้
นี่ก็คือผัวแบบอืมฮารุโตะได้อีกคนนึงผัวสวย
แต่เขาเหมือน feel ไอ้นั้นหรือเปล่ามองเมืองนั้นมองแบบดูภาพรวมของประเทศนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าอ่าอ่า
เซ็ตผัวเซ็ตผัว
แล้วก็มาเข้ามาในประเทศ
ว้าว
น่ารักดี
น่ารักจัง
รอครับไอ้ลูกแม่
เห็นไหมกระจกแตกเห็นไหม
กระจกรับไม่ไหว ความหล่อ อ๊ะ
โอ้ยตายแล้ว
นี่เห็นไหมมีเมื่อกี้
ยิ้มทีหัวใจวายทั้ง
เออว่ะ
ซีนใหญ่ด้วยนะซีนปังด้วยนะ
ทำไมฉัน ขอโทษค่ะ
เราจับเราจับช็อตไม่ทันเธอรอบแรก
มันมีทุกอย่างเชื่อมกันหมดเลยนะ
ใช่ใช่รถนี้ก็ที่โยชิ
ใช่ตั้งแต่เปิดหน้าต่างแล้วเข้ามาแล้วแล้วมาเป็นเค้กเห็นไหม
นี่
น่ารักครับ
น่ารักมากอ่ะ น่ารักมากอ่ะ โอ้โห
น่ารัก
เออน่ารักจริง
ตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว
แฟนรู้รู้แหละยิ้มแต่ใจแล้วอ่ะ
เห็นไหมไม่อยากไม่อยากฟังอะไรเลยที่แบบเกี่ยวกับทำให้เครียดนะ
เอออันนี้ข้างหลังเหมือนทะเลาะ
เออเหมือนพ่อแม่ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแค่วันเกิดนั้นก็คือที่น้องยืนกันอยู่ปะที่น้องยืนกัน
เพลงฮิว ใช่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  เพลงโคตรฮิวอ่ะ
นี่จุนคิวเอ้ยจุนคิว
โคตรฮิวอ่ะ
เห็นไหมเป็น
ชอบซีนนี้มากขนลุกแบบขนลุกลุก
จริงจริงแล้ว high note
ใช่
เก่งมากค่ะ ยายดำไฮโน้ตเหรอปัง
เพกาซัสเป็นความสัญลักษณ์ของความหวังนะเธอ
อืม อ่าข้างหลังใช่ปะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อืมเพกาซัสไง ไม่ไหวแล้ว แล้วชอบความน้องเดินวนอ่ะเดี๋ยว
น่ารักจังอันนี้น่ารักมาก
เนี่ยน้องเดินวนน่ารักตายแล้วลูก ไม่ไหวแล้ว
ฉะนั้นคิวจริงยิ้มทีนึงแบบ
ก็เจียว
ไม่ไหวแล้ว
โดยองร้องจบไหม
คือมัน ขนลุกเลยอะพอจะพูด
เธอน้ำตาฉันซึมมาเธอ
คือมันเป็นได้ทั้งเพชรที่แบบแข็งแกร่งแล้วก็หัวใจด้วยเธอเข้าใจไหม
อืม
มันหัวใจที่แข็งแรงเราต้องแบบหัวใจเราต้องแข็งแรงเธอเข้าใจไหมฟังเพลงนี้ปุ๊บหัวใจแข็งแรง แต่มันดีมากเลยอ่ะมัน มันเอาจริงๆคือเพลงมันถ้าพูดตรงๆว่ามันไม่มีท่อนที่แบบติดหู
อืม
แต่มันฟังได้เรื่อยๆเธอเข้าใจไหมมันไม่ใช่มันเพลงมันบางสมมติเราจะติดกับแบบว่าเพลงมันต้องมีท่อนติดหูอะไรแบบนี้เธอแบบเข้าใจมันจะมีอีกเพลงนึงที่แบบเป็นแนวแบบไม่มีติดหูแต่
อืม
คือมันฟังได้เรื่อยๆฟังยิ่งฟังยิ่งเพราะยิ่งฟังยิ่งเพราะแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆได้ไม่เบื่อเธอเข้าใจไหมชอบเพลงนี้คือเพลงเพลงแบบนั้นแบบนั้นเลยจริงๆคือมันฮิวมากจริงๆเลยนะเธอ
อืม จริงดีมากอ่ะ ดีมากอ่ะโอ้ยฉันเมื่อยแก้มแล้วตอนเนี้ย
เจ็บจริงเจ็บแก้มเลย
แล้วพอมันเป็นแบบสมาชิกแบบยังเด็กกันอยู่แล้วมันสื่อถึงความสดใสออกมาได้เธอนึกออกไหมเออ
อ่าใช่ มันเป็นธรรมชาติอ่ะ
ใช
ใช่มันธรรมชาติจ่ริงน่ารักหลายมันมีสื่อความหมายหลายอันเลยจริงๆชอบตรงที่แบบแต่ละอันมันมาเชื่อมกันนะ
อืม
ใช่ story ต่อกันไปเรื่อย
เออ story ต่อกันเออใช่
production เขาดีแหละตัดต่อดี
production ดีจริงอันนี้ให้อันนี้ให้เลยอันนี้ดู
ๆอันนี้ชมชมแบบชมจริง
ดูออกเลยว่าคิดมาดีมากๆจริงๆ เอ็ม วี มันมันทำยากมากเธอทำให้เชื่อมมันพันนี้
ตั้งใจทำอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ๆชอบอันนี้ที่สุด
ดูแบบใส่ใจรายละเอียดด้วย
อืมอืมอืม
อืม
เดี๋ยวก็นั่นแหละแต่เรื่อง airtime เราก็ต้องพยายามปรุงกับนี้ให้ได้เนาะเพราะว่ามัน
แต่ว่า
คือสมาชิกมันเยอะ
สมาชิกเยอะเออใช่
แต่มันดีมันดีขึ้นนะ
ด้วย
อันในสาระวงคนที่ติ่ง SEVENTEEN มีมีแบบ airtime ไม่เท่ากันบ้างไหม
มีมีอยู่แล้วเยอะแยะซูเปอร์จูเนียร์ด้วยเธอเยอะแยะ
มีใช่ไหมเออมีอยู่แล้วใช่ปะ เออเออมันมันมันต้องประมาณนี้แหละเนาะมันแบบว่าอาจจะแบบว่าดันเป็นเพลงๆไป
นี่ฉันว่าแบบดูดูเกลี่ยเกลี่ยกันโอเคแล้วอืม
อ่าอ่า อาจเธออาจจะยังจำหน้าได้ไม่หมดไงแต่นี่ คราวนี้เขารู้ไงแบบว่าใครหายไปอะไรแบบนี้
จุนคิวหาย
อืม
แต่ว่ามันมันดีขึ้นแหละ
เออมันดีมันดีขึ้น
มันดีขึ้นเออ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนพยายามดันหลายๆคนจากหลายๆเพลงอะไรเงี้ยแบบเพลงนี้ก็อันนี้อันนี้อันนี้คนนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
เฮ้ยจีฮุน
จริงจริง ดีจริงดีจริง
อันนี้
เพลงมันฮิวจริงแบบถ้าอยู่ช่วงช่วงปีใหม่เลยคือแบบ
น่ารักมันเป็นเพลง
อืม
ฉันว่าอาจจะเป็นเป็นเพลงประจำปีไปเลยก็ได้เหมือน feel แบบปีใหม่ปุ๊บเพลงนี้ขึ้นชาร์ตเลยอะไรประมาณนี้
ฉันว่าบางทีเขาอาจจะ plan มาจะโปรโมท
เอออาจจะพอเลือดเหรออะไรแบบนี้เหรอเออนะอาจจะมีโอกาส
เออ
อีกมุมก็นั่นแหละมันมันทำได้สองอย่างนั้น
ของขวัญปีใหม่
อะไรเป็นของขวัญปีใหม่อะไรแบบนี้เออ ปีใหม่ฟังปีใหม่ดิ
ฮะ
ฮะ
จะเลยปีใหม่ก็ฟังเพลงนี้อะไรแบบนี้
อืม
ฉันก็ยังให้ Going Crazy อยู่นะ
อืมใช่คิดถึง
ฉันอาจจะต้องไปฟังเพลงนี้บ่อยๆแล้วค่อยตัดสินใจ
อืม เออ ใช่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 แบบแบบแบบ first impression ในการฟังไงเราฟังครั้งแรกปุ๊บก็คือแบบ
แต่เออ Going Crazy มัน
เพราะใช่
มันก็เป็นแนวเดียวกันเนาะ
เออมันแนวแนวคล้ายๆกันเออใช่แต่อันนู้นอาจจะมีท่อนจำที่มันเยอะกว่าอะไรแบบนี้นึกออกไหมเออใช่
มันก็แนวแนวเดียวกัน ใช่ Treasure เนี่ยหมอแนวนี้นั่นแหละแนวสดใส
ใช่ใช่
เขาก็กลัวใจ
น้องยังเด็กน้อยกันอยู่อะเนาะยัง
วายจีอยู่เลย เขากลัวเขากลัวเวอร์นี่แป๊กอะ
เออเด็กน้อยกันอยู่ คือฉันว่าเพลงพันเนียนแบบมันดึงคนได้มากได้มากกันนึกออกไหมเออใช่
อย่าโตเลยลูก อย่าโตเลยลูกเดี๋ยวตายกันหมดจริงๆเราจะตายกันหมดคือ
อ๋อ
นี่แค่ขนาดแบบอยากอยากตัวอ่อนนะเธอ
นี่แค่สองพันยี่สิบก็จะตายกันแล้วอ่ะไม่ใช่น้องนะโควิด
ใช่
เฮ้ย
แต่จริงโตก็คือแบบน่ารักกันไม่ไหวแล้วจริงๆ
ถ้าโตนี่กูตายโหงพอดีเลือกไปถูกเลย
แล้วชอบเพลงเพลงนี้เหมาะกับเพลงไปปิดคอนนั้นปิดคอนเสิร์ตนั้นนึกออกไหม
โอ้ฉันน้ำตาซึม
คอนเสิร์ตแล้วก็ glitter ลงมาหรือไปแบบทำเป็นทำโปรเจกต์
ไม่อย่าเดี๋ยวฉันร้อง
ทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้เธอนึกออกไหมเออใช่เอาไปทำได้นะเพลงดีแบบดูวางแผนมาดีมากๆจริงๆนะคะอ่ะใครที่เป็นทึเมนะคะก็ขอสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ไหนกับเพลงนี้บ้างเนาะเพราะเราก็แบบยิ้มแก้มฉีกหรือฉีกไม่ไหวแล้วฉันว่าตอนซาลังเฮยิ้มแล้วอันนี้ยิ้มเลยเหมือนคนเมากัญชา
ขอบคุณมาก
จริงแต่มันน่ารักจริงฉันว่าถ้าเป็น feel แบบทึเมไปนั่งดูตามแบบรอรถไฟฟ้าแบบนี้ก็อาจจะยิ้มคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ย ยิ้มอะไรอะไรแบบนี้ที่ไม่ค่ะดูเออใช่นะคะมันน่ารักมากจริง
กำลังดูลูกประสบความสำเร็จอยู่
เออก็ลองคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ยังไงบ้างเนาะเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ร้องไงนะเป็นนี้
ก็เดียวเลยวัน TREASURE สักอย่าง
Come on. 걱정 마. 한 번 더 뜨겁게.